ฮัลโหล สวัสดีค่ะ everyone สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คไมค์ก่อน โอเคนะคะ ได้ยินนะคะ คราวที่แล้วคุณครูทำคลิปไว้นะคะ ตอนที่กลับมาสมุทรปราการใหม่ๆนะคะ ปรากฏว่า <laughs> ลืมเปิดไมค์เปิดเสียงอะไรนี่แหละค่ะ เสียงก็เลยไม่เข้าวิดีโอเลยนะคะ ก็เลยต้องมาถ่ายวิดีโอใหม่ค่ะวันนี้ก็วันอังคารเนาะคะเนาะใช่เนาะ <laughs> คุณครูมาถึงสมุทรปราการก็ประมาณวันศุกร์กลับมาถึงวันศุกร์นะคะ ตอนสายๆนะคะ แล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็ไม่ว่างเลยนะคะ วันเสาร์ไปงานวันเกิด วันอาทิตย์ไปงานศพนะคะ สามีเพื่อนเสียชีวิตก็ไปแต่งงาน เมื่อวานถ่ายวิดีโอก็มีอันเป็นไปนะคะ ลืมเปิดไมค์ก็ไม่มีเสียงนะคะ เช็คดูแล้วก็ไม่มีเสียง ก็เลยไม่เอาลงดีกว่านะคะ ไม่ลง YouTube ดีกว่า ก็เลยทำใหม่ค่ะ หวังว่าวันนี้คลิปนี้คงมีเสียงนะคะ เสียงคงจะดังนะคะคุณครูน้ำใจบอกว่าจะอะไรนะ จะลงคลิปให้ดูใช่ไหมคะ ว่าคุณครูได้บอนสีอะไรมาบ้างจากสวนของน้องไอซ์นะคะก็จะบอกว่าคุณครูได้มาเยอะเลยนะ ได้มาเยอะเลยเป็นเกือบ10ต้นนะคะ และต้นที่คุณครูชอบมากที่สุดเลยนะคะ ก็คือต้นนี้แหละค่ะ เนี่ยค่ะ ชายชนนะคะ ใครๆก็ชอบชายชนเนาะโอ้โห ต้นนี้ถูกใจที่สุดเลยค่ะ ดูใกล้ๆนะคะ เนี่ยกลัดสีสวยมาก กลัดสีทุกใบเลยค่ะ แดงทุกใบเลย เห็นไหมคะ เนี่ยตั้งแต่ใบแรกครูได้มาเนี่ยยังไม่มีการทิ้งใบเกิดขึ้นเลยค่ะ ใบก็ยังแข็งแรงแข็งนะคะ แข็งแรง สดชื่น ดูเขาชูใบสิคะนะคะแตกรอบทิศทางเลย ชูใบออกทุกทิศทางเลยค่ะ สวยงามมาก เนี่ย แล้วมาอยู่กับครูได้แค่ 2-3 วันเขาก็ นี่แหละค่ะจากที่มีหลอดเล็กๆเขาก็คลี่เป็นใบใหญ่เลยนะคะ สวยนะคะเนี่ย สวยไหมคะ ถูกใจที่สุดเลย นะคะ กระถางนี้ถูกใจมากตั้งแต่ซื้อ บอนสีชายชนมานะคะ <laughs> ครูก็ได้บอนสีจาก สวนน้องไอซ์เนี่ยค่ะถูกใจมากเลยค่ะ นะคะชายชน กระถางที่หนึ่งผ่านไปนะคะ เดี๋ยวครูจะตั้งโชว์ไว้ตรงนี้นะ <laughs> ไว้ให้ดู จะแนะนำกระถางที่ได้มานะคะเอา กระถางเล็กๆก่อนเนาะ กระถางนี้คุณครูก็ยังไม่ได้ลงกระถางใหญ่นะคะเพราะยังเห็นเขาเล็กอยู่ อะไรเอ่ย ต้นนี้ <laughs> นางไหมค่ะ หลานบอกว่านางไหมนะคะยังเล็กอยู่นะคะ ยังไม่โต นะคะยังไม่เป็นนางสาว <laughs> นะคะ ยังไม่เป็นนางสาวยังเป็นเด็กหญิงอยู่นะคะ เด็กหญิงไหม <laughs> เด็กหญิงไหมนะคะ กระถางเล็กอีกกระถางหนึ่งอันนี้ค่ะ หลานบอกชื่อมาแล้วแต่ว่าคุณครูก็ลืมชื่อ <laughs> เดี๋ยวต้องโทรไปถามใหม่ <laughs> ลืมชื่อค่ะ นะคะกระถางที่สาม กระถางที่สี่ เขาบอกว่าอะไรนะพระพันวษา พระพันวษาค่ะ ใช่เนาะพระพันวษา นะคะ พระพันวษา ครูมาลงกระถางน้อยนี้ นะคะ เพราะเห็นว่าเขายังเล็กอยู่ มีสองใบนะคะพระพันวษา สีกระถางแล้วเนาะ มาดูกระถางที่ห้าค่ะ นี่ค่ะกระถางนี้ค่ะ กัดสีสวยเหมือนกันนะคะ กัดสีสวยแต่ว่า ไม่รู้จักชื่อ ครูน้ำใจลืมอีกแล้ว เขาบอก ไม่ได้จดไว้นะคะ อันนี้ก็ไม่รู้จักชื่ออีก ต้องโทรไปถามเช่นเคย <laughs> ต้องขออนุญาตปรับกล้องนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ คืออยากจะให้เห็นกระถางนี้นะคะกระถางใหญ่ อันนี้น่าจะเป็น ไม่ได้บอกชื่ออีกนะคะ เนี่ยค่ะ เจ้ากรุงไกเซอร์ใช่ไหมคะ นะคะ เนี่ยค่ะ งามงาม ใบใหญ่ด้วยงามจังเลย แตกใบไม่หยุดเลยค่ะ <laughs> 3 วันผ่านมา แตกอีกใบหนึ่งละ <laughs> สวยงาม เจ้ากรุงไกเซอร์ 5 กระถางแล้วสิเนาะ 1 2 3 4 5 6ละ 6แล้ว กระถางที่7นี่ค่ะ นี่เขาให้นะคะ อันนี้ก็คือมิ่งมงคลใช่ไหมคะ นี่น้องสาวให้มาค่ะ นี่นะคะ อยากรู้จังเลยว่าชื่ออะไรน้องเขาก็ไม่รู้ค่ะ เขาก็ไม่ทราบนะคะ ว่าชื่ออะไร แต่คุณครูเห็นใน YouTube ก็เทียบใบดูนะคะ น่าจะเป็นมิ่งมงคลนะคะ <laughs> ค่อยๆศึกษากันไป แล้วต้นที่สวยที่สุด กลัดสีได้สวยมากๆนะคะ ไม่แพ้ชายชนเลย ก็คือกระถางนี้ค่ะ นี่ค่ะ เนี่ยกระถางใหญ่ครูมาลงกระถางใหญ่เลยนะคะ กัดสีสวยมากเลยเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆ นี่ค่ะ ยกสูงไปเนาะ เห็นไหมคะ เนี่ยเขากัดใบ 3 ใบบนเนี่ยสวยจังเลยนะคะ คุณครูชอบ 3 ใบบนเนี่ยค่ะ ใบนี้นะคะ แล้วก็ใบนี้นะคะ แล้วก็ใบนี้เนาะ สวยเนาะ เนี่ย อันนี้เขาชื่อวังสำราญนะคะ วังสำราญ แล้วก็มีใบอ่อนกำลังจะคลี่ใบอีกหนึ่งใบค่ะ เนี่ย <laughs> มาอยู่กับครู โอ้โห ออกใบอ่อนกันเยอะเลยนะคะ เนี่ยค่ะ วังสำราญ สวยนะคะ กี่ต้นแล้วล่ะ ที่ได้มา 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ต้นนะคะ 9 ต้น น้องเขาขอไปน้องข้างบ้านนะขอไป ก็ให้เขาไปนะคะ แต่มันเป็นต้นเล็กๆ ใบเล็กๆอะค่ะ นะคะแล้วก็มีอยู่ข้างหลังอีกต้นหนึ่ง อันนั้นรู้สึกจะสลบ ไม่ฟื้น นะคะ ครูก็เลยไม่ออกกล้องค่ะ นะคะก็ได้มาประมาณ10ต้น แล้วก็ได้ต้นพิเศษต้นนี้มาค่ะ ก็คืออะไรคะ ถุงเงินถุงทองนะคะ มี2ใบ นะคะ ถุงเงินถุงทองมี2ใบ สวยงาม นะคะ ทั้งหมดนี้ คุณครูก็อุดหนุน หลานชายไป4ต้น นะคะ4ต้นหลานชายเขาก็คิดต้นละ100เองค่ะเนี่ยค่ะชายชนก็100วังสำราญก็100นะคะ แต่ นอกนั้นเขา ให้มาฟรีค่ะ หลานชายใจดีให้มาฟรีข้างหลังนี่ค่ะเอาลืม ให้มาทั้งกระโจมเลยค่ะ ในกระโจมอีก2ต้น เดี๋ยวให้ดูค่ะของสวยอยู่ในกระโจม นี่ค่ะ นี่ค่ะ สวยไหมคะ ต้นอะไรเอ่ย เดี๋ยวต้องแอบดูชื่อ พรหมพิมานค่ะ นี่ค่ะ เขาสวยค่ะแต่ต้นยังเล็กอยู่ คุณครูก็เลย ให้อยู่ในกระโจมนะคะให้เขาโตอีกสักหน่อยแล้วคุณครูก็จะ เปลี่ยนกระถางนะคะ เนี่ย หลานชายเอา100เดียว พรหมพิมาน <laughs> สวยโชว์ตรงนี้นะคะ นี่คือสิ่งที่ได้มาจาก หุบบอนนะคะสวนน้องไอซ์นะคะ เขามีเยอะเลยราคาไม่แพง นะคะ ราคาไม่แพงครูก็โชคดีมากเลยด้วยความที่ว่าเราเป็นญาติกันเนาะ เราเป็นญาติกัน ทั้งซื้อทั้งแถมนะคะ ขายก็ไม่แพงอีกต้นหนึ่งค่ะยิ่งสวยค่ะ ต้นนี้ นี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะ ต้นนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เห็นการกัดสีของเขาไหม นะค่อนข้าง dark หน่อยเนาะ สวย ต้นนี้ก็สวย ครูจะเลี้ยงเขาไว้ในนี้นะคะ ในกระโจม อยากดูว่าการเลี้ยงในกระโจมกับการเลี้ยงนอกกระโจม อะไร จะงามกว่ากัน นะคะ แต่ครูว่าในกระโจมก็จะงามนะคะ เพราะว่าต้นนี้ เมื่อวันที่ครูถ่ายทำวิดีโอ ก็ ประมาณชั่วโมงหนึ่ง แค่ชั่วโมงเดียว เขาเริ่ม ออก ก้านเริ่มจะห้อยนะคะ นั่นแสดงว่าเขาออกนอกตู้นานไม่ได้ นะคะเขาก็จะ นั่นเลยจะอ่อนแอทันทีนะคะ สวยเนี่ยใบอ่อนก็ออกมาแล้วเนี่ยใบใหม่ นะคะ ให้ดูชัดๆอีกที นะคะ เนี่ย ให้ดูเพราะไม่รู้จักชื่อค่ะ <laughs> คือ ทุกกระถางเนี่ย หลานเขาบอกหมดนะคะ แต่คุณครูก็จำได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะอันไหนที่จำได้ก็คือ เราคุ้นนะคะ คุ้นแล้วก็ เจอบ่อยใน YouTube นะคะ แต่บางต้นเนี่ยก็จำไม่ได้นะคะ ครูก็จำไม่ได้ เอาลงกระโจมก่อนนะคะ <laughs> เดี๋ยวเขาจะเหี่ยวเนี่ย ลงกระโจมก่อน หลานก็ให้มาทั้งกระโจมเลยค่ะ <laughs> แถมกระโจม แถมกระโจมอีกหนึ่งกระโจม เดี๋ยวคราวหน้าครูไปอีกก็จะ ขอเข้ามาอีกหนึ่งกระโจมนะคะขอซื้อค่ะ ไม่เอาฟรีหรอกไว้ไปเอาเปรียบหลานเนาะ เรามีเงินเดือนเราก็ต้อง ให้หลาน เนี่ยทั้งหมดทั้งมวลรู้สึกครูจะให้เข้าไป500นะคะ500ก็ได้มา 4-5 ต้น พร้อมทั้งกระโจมหนึ่งกระโจม นะคะนอกนั้นก็เป็นรายการแถม ที่เขาให้มาฟรีๆอะค่ะ ก็เพิ่งรู้นะว่าหลานทำธุรกิจเกี่ยวกับการขายบอนสี นะคะที่หุบบอน ไม่งั้นคุณครูก็ไปอุดหนุนหลานตั้งนานละ นะคะ ก็เพราะว่าเขา หนึ่งเขาไม่ค่อยอยู่บ้านนะ สองบ้านเขาเลี้ยงหมาดุ <laughs> ครูก็ไม่กล้าเข้าไปหรอก ถ้าเจ้าของไม่อยู่ นะคะกลัวมากๆเลย แล้วก็ตอนนี้หมาเขาก็ตายแล้วเขาเปิดบ้านตลอดเวลาเราก็เข้าออกได้สบายไปดูบอนนะคะ ครูจะเลี้ยงเขาไว้ในตู้นะคะพรหมพิมานต้นนี้ค่ะ แล้วก็ต้องรีบปิดใช่ไหมคะ ต้องรีบปิดเนาะ ต้องรีบปิด เลี้ยงในกระโจม ก็ดีไปอีกแบบนึง เราได้มองเห็นนะคะ การเจริญเติบโตของเขาแล้วก็ความงามของเขาได้ เพราะว่าพลาสติกมันใสนะ พลาสติกเขาใส แต่ตะกี้ครูเอากล้องไปส่องดูมันมองไม่ค่อยชัด ครูก็เลยต้องเอามาตั้งไว้ตรงนี้ เพื่อที่จะมาถ่ายทำนะคะ ให้เห็นชัด เนี่ยค่ะ ครูได้มาเยอะเลย <laughs> สะใจแล้วค่ะ เต็มแล้วค่ะ บอนครูเต็มหมดละนะคะ ก็เป็นความสุขอย่างหนึ่ง ที่ได้ปลูกต้นไม้ ฝึกหัดเลี้ยงบอนสีไป <laughs> เป็นความสุขนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ปลูกบอนสีนะคะ ก็เรียนเชิญนะคะ สวทั้งหลายว่างๆเนาะ ปลูกบอนสีกันเล่นๆสนุกดี มีความสุขด้วย แล้วก็เราความสุขทางสายตา เราได้เห็นความสวยงามของใบบอนแต่ละชนิด ว่าเขาสวยแบบไหนสวยคนละแบบนะคะ สวยกันคนละแบบนะคะ แต่ครูก็ชอบหมดแหละ ชอบทุกต้นเลย แต่จะชอบต้นไหนมากต้นไหนน้อย ตอนนี้ก็บอกได้เลยว่าครูชอบชายชนนะคะ ชายชนหนึ่งละ แล้วก็วังสำราญเนี่ยครูมาเห็นใบเขานะคะ ที่ชอบมากๆเลยอะ่ะ แล้วก็ลูกไม้ที่ครูปลูกแต่แรกเริ่มเลยอ่ะก็ชอบลูกไม้เขาก็กัดสีสวยนะคะ ลูกไม้ป่าก้านดำก็กัดสีสวยก็ชอบอยู่นะคะ แต่ที่ชอบมากที่สุดก็คือ <laughs> สองต้นนี้แหละค่ะนะคะ ชายชนกับวังสำราญนะคะ แล้วก็แต่ชอบสีที่หวานแหววก็คือใบนี้ค่ะ เพิ่งจะได้มา มิ่งมงคลเนี่ยแหละค่ะ สีเขาหวานแหวว แต่พอเขาแก่แล้วก็จะกลายเป็นสีน้ำตาลนะคะ กลายเป็นสีน้ำตาลก็มีแค่นี้แหละค่ะสำหรับคลิปนี้ที่จะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆดูความสวยงามของบอนสีที่คุณครูได้รับมาจากหุบบอนนะคะ นะคะ อันนี้ก็สวยเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ตระกูลบอนนะ ใช่ไหมคะถุงเงินถุงทองเนี่ยค่ะ เขาตระกูลอะไรเนี่ย ครูก็งงง แต่เขาก็สวยดีนะ ถุงเงินถุงทอง เอาละค่ะ ก็ขอยุติการถ่ายทำวิดีโอแค่นี้นะคะ แล้วก็ ขอให้ ทุกท่านนะคะ จงโชคดี ในวันคริสต์มาสที่ผ่านมาและวันปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุข นะคะ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีนะคะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายนะคะ